สวัสดีค่ะ กลับพบกับแพมและรายการ Traveling with Science อีกเช่นเคยนะคะ เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าแพมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่สยามสแควร์ใช่ไหมคิดผิดแล้วค่ะ เพราะวันนี้นะคะแพมจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ที่สนุกตื่นเต้นแน่นอนเลยค่ะ กับที่นี่ค่ะสยามเลเซอร์เกมนะคะ ที่นี่เป็นเกมยิงปืนเลเซอร์ที่กำลังฮอตและฮิตในตอนนี้มากๆเลยนะคะ เห็นจากสื่อแล้วก็โซเชียลต่างๆ มากมายนะคะ แพมอยากเล่นมากเลยค่ะ แต่ว่าจะให้เล่นคนเดียวนะคะ คงจะเหงาวันนี้แพมก็เลยนัดเพื่อนคนหนึงไว้ค่ะ แต่เอ๊ะยังไม่มาเลยอะค่ะ อยู่ไหนเนาะอุ้ยนั่นไงมาแล้ว มาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็คือปั๊บนะคะ เป็นเพื่อนของแพมเองคบกันมานานมากแล้วเนาะ
ครับ ยี่สิบ ปีครับ
โอ้โหคบกันนานขนาดนี้เลิกคบกันเลยไหม
<laughs> วันนี้แหละครับ วันนี้
โอเค วันนี้เลยเนาะ
โอเค
ปั๊บคะ คือที่นี่เนี่ยปั๊บมากี่ครั้งแล้ว
วันมาหลายครั้งแล้วครับ
โอ้มาหลายครั้งแล้ว แล้วแบบมีอะไรที่แบบว่าทำให้เราอยากมาตลอดเลยอะ
ก็ผู้ชายหล่อครับ
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเกมเลเซอร์ที่ดีที่สุดของของที่นี่ครับ
โอ้โห งั้นพูดขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปพิสูจน์ด้านในกันละ
ได้เลย
เอาวันนี้ให้ปั๊บเป็นไกด์พาไปเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
โอเค ไปกันเลยค่ะ ไปเลย อยากเล่นมาก แต่กลัวความมืดสุด
เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปพบกับคุณตุ้ยก่อนดีกว่า
อ้าวทำไมอ่ะ คุณตุ้ยเป็นใคร
เป็นเจ้าของที่นี่
เอาเหรอ ดีดีดีแล้วคุณตุ้ยเขาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองถามคนนี้ดูดีกว่านะ
โอเค โอเค อ่าขอโทษนะคะ คุณตุ้ยอยู่ที่ไหนอะคะ
อ่าผมเองครับ
อ้าวเหรอ ปั๊บไม่ยอมบอกเลยนะ สวัสดีค่ะคุณตุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
คุณตุ้ยนะคะ เป็นเจ้าของสยามเลเซอร์เกม แล้วก็เป็นเพื่อนของปั๊บด้วย
เอ๊ะเปลี่ยนเพื่อนกับเราหรือเปล่า
อันนี้ต้องถามคุณตุ้ยนะคะ <laughs> อ๋อโอเค
เป็นครับเป็นเพื่อนครับมาเล่นบ่อยครับ
อ๋อค่ะ ก็คือปั๊บชวนแพมมาที่นี่เขาบอกว่าสนุกมาก ก็เลยอยากมาลอง
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็พอดีแพมเห็นกระแสในโซเชียลเนี่ยพูดถึงเยอะมากเลย
ครับ
นะคะ ก็เลยอยากลองมาเล่นดู แต่ก็ต้องถามคุณตุ้ยค่ะว่าที่นี่เนี่ยเป็นเกมลักษณะแบบไหน แล้วก็มีความพิเศษยังไงคะ
อืมก็ทุกคนอาจจะรู้จักที่เป็นแนวบีบีกันเพนบอลนะครับที่นี่ก็เป็นอ่าเรียกว่ากีฬาอีกประเภทหนึ่งเป็นการยิงปืนโดยใช้แสงเป็นเลเซอร์แทนนะครับมันจะไม่เจ็บตัวแล้วก็อยู่ในห้องแอร์นะครับอ่าแล้วก็จะมีสกอร์รองรับว่ายิงโดนกี่นัดอ่าโดนยิงกี่นัดสกอร์รวมเป็นที่เท่าไหร่อยู่ที่
อืม อืม ดีค่ะ โอ้
rank เท่าไหร่
แล้วมันมืดขนาดไหนคะ มืดจนที่แบบเรากลัวไหม
จริงๆ ข้างในอะครับมันจะเป็นแสงมีแสงเหมือนกันแต่แสงอ่อนๆเป็นแสงจาก black light อะครับถ้าเด็กก็สามารถเล่นได้ครับ
อืม โอ้ดีเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าเราไม่ทราบว่าทำไมคุณตุ้ยถึงเอาเกมนี้เข้ามาในประเทศไทยครับ
อืมจริงๆผมเคยไปต่างประเทศนะครับแล้วก็ลองเล่นแล้วก็รู้สึกว่าประเทศไทยยัง ไม่มีนะครับ หรืออาจจะยังมีน้อย
อืม
ก็เลยลองเอาเข้ามาดู แล้วก็เอ่อมาทำมาหา location ว่าที่ไหนควรจะตั้งได้นะครับ ก็เลยเลือกที่นี่ครับ
อืมค่ะ แล้วตอนนี้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะคุณตุ้ย
ถือว่าดีมากครับ ถือว่าดีมาก ตอนนี้ก็มีลูกค้าช่วงปิดเทอมด้วยนะครับ แล้วก็อีกสักสองสามเดือนเนี่ยก็จะเป็นลูกผู้ลูกค้าผู้ใหญ่เพิ่มขึ้นมาณตอนนี้
อืมค่ะ คือตอนนี้เห็นเด็กมาเยอะมากๆเลย และอยากถามค่ะว่าเกมของที่นี่เนี่ยเด็กและผู้ใหญ่เนี่ยเขาเล่นด้วยกันได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ ตอนนี้เด็กเด็กต่ำสุดห้าขวบ ผู้ใหญ่สูงสุดห้าสิบก็ยังเล่นกันได้ครับ
โอ้โฮ โอ้โฮคือมีความปลอดภัยสูงแน่นอนค่ะ
แน่นอนครับ
แล้วอุปกรณ์การเล่นเนี่ยเขามีอะไรบ้างอะคะ
จริงๆมีไม่กี่อย่างครับ มีแค่เสื้อเกราะนะครับ แล้วก็ตัวปืน แล้วก็เป็นระบบซอฟต์แวร์ที่เราเตรียมให้หมดแล้วนะครับก็คือเอาแค่รองเท้าแนะนำเป็นผ้าใบพอ
อืม โอ้โฮ
แล้วก็มาใส่ยิงกันได้เลยครับ
ค่ะ โอ้โฮอุปกรณ์ไม่เยอะแต่ว่าสนุกมากๆนะคะแล้วขั้นตอนการเล่นนะคะเป็นยังไงบ้าง
รับรองครับ ขั้นตอนการเล่นก็คือพอลูกค้าเข้ามาจากทางประตูด้านนี้นะครับ ก็จะมาคุยกับ reception แล้วก็ทำการชำระเงิน
อืม
แล้วก็เข้าไปข้างในจะมีstaff คอยบอกหมดเลยครับ ก็คือเป็นการใส่ชุดแนะนำการเล่น แล้วก็ยิงกันได้เลย
ค่ะ ค่ะ ถามราคานิดหนึ่งค่ะว่าต่อเกมเนี่ยราคาเท่าไร
ตอนนี้ราคาปกติครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็เด็กจะเป็น สามร้อย ต่อเกมนะครับ รายละเอียดราคาสามารถดูได้ใน Facebook หรือว่าในเพจได้เลยครับ
อืมดีมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณตุ้ยมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะ
ได้ครับ เชิญครับ
ตอนนี้อยากเล่นมากเลยไม่ทราบว่าต้องไปทำยังไงต่อคะตอนนี้
เดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวทางปั๊บน่าจะมาเล่นบ่อยเดี๋ยวพาเดินทางนั้นได้เลยครับ
โอเคขอบคุณมากนะคะคุณตุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
How do you feel? When you wake up in the morning and you look outside your window and it's raining again. Raining again. How do you feel?